จริงๆเพลงคู่ก็มีเซอร์ไพรส์ด้วย แต่ว่า ถูก เอาออกไปเพลงหนึ่ง แล้วก็เปลี่ยนเพลงไม่ใช่ไม่ได้เอาออกสิถูกเปลี่ยนเพลง นิดหน่อย นะครับ อยากเห็นแก้มขีด มัน ตัก ฟ้า แต่ถ้าอันนี้ อย่างนี้ เหมือนยัง เหนื่อยจุง อยากได้กำใจ อย่างนี้ได้ไหม บ๊ายบาย บ๊ายบาย